ลจังไดเชียวคัดสวนตัวที่อย่างยูนี่อ๋อคองแค่วบอกนะเขาออกมาสั่งสันกัมมูยูดุงโดพ่นะมีอย่างบอกเขาากถามตัวว่าตัวไปงานบาแคมปีนี้บ่อ๋อไปแน่นอนวันที่สนามนปีน่าได้เนาะแล้วเจอกันอยู่งานเนาะโอเคแล้วเจอกันสู้ๆอือขอบใจอันนั้งงานที่ตัววาเห็นมันงานอีสังงานบาแคมเวียงจัน อ๋อบา้าแคมขอยก็เคยได้ยินอยู่แต่บ่เคยไปคือว่าไปสั่นพอดีปีกายข้าบวชให้แม่น้องเนี่ยมันก็เป็นงานที่ดีแนละสำหรับคนที่ต้องการอลกแลกเปลี่ยนคมพู้ซึ่งปีนี้ก็จัดเป็นปีที่สามอ๋อพอดีมาแ์าเับเฮาเลยนี่เอา้ารถตัวเด้ไปใส่ฮะอ้ะยเขายึดล่ะเด้บริจาคางวดเขาั้งแต่ปีสองพัน,พนก็ได้สิเป็นยัง เติมน้ำมันแมนตัวออกเด้อเออเลิกเันเท้ากระไปต่อต่อใส่ล่ะต่อใส่ป้าไปป้าไปไปจังได้เมียไปนำเอาอายๆซื้อสวรานเจ้าซอยหนองแน่อ๋อได้เดีได้เดีไปขายบอนไม้ไปเอานะไอ้ค่อยๆกันอยากได้อันหนึ่งได้สวานนะเอาจังได้เจ้าบูฮู้บอกเขาทักมาขายนี่เดี๋ยวก็ถือจับนอกใจแกมขัวบ่ห้ขัวนอกใจ 多白行。